ศาสตร์ทุกแขนงทุกสาขาวิชา ล้วนมีสูตรเฉพาะหรือสูตรสำเร็จ ในการทำให้ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว แม่นยำและถูกต้องด้วยกันทั้งสิ้น เพียงแต่มีวิธีการที่แตกต่างกันไปเท่านั้น อย่างในการปรุงอาหารให้อร่อย ก็มีเคล็ดวิชาในการทำอาหารนั้น ให้ออกมามีรสชาติกลมกล่อม อร่อยอร่อยน่ารับประทาน หรืออย่างในการทำสมาธิให้ใจหยุดนิ่งได้อย่างรวดเร็ว ก็มีสูตรสำเร็จและเคล็ดวิชา นั่นคือ การวางใจพอเหมาะพอดี ที่ศูนย์กลางกายอย่างเบาๆสบายๆ ทำใจเย็นๆให้เป็นธรรมชาติ ทำใจหยุดนิ่งเฉยเพียงอย่างเดียว เมื่อประกอบเหตุได้ถูกต้อง ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ คือความสงบความสว่างและความสุขภายใน และจะทำให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง มีเนื้อความที่ปรากฏในขุททกนิกายธรรมบทความว่า หม่อมฉันตัดคอแม่แพะตัวเดียว หมกไหม้อยู่ในนรกโดยการนับขนแพะ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นกษัตริย์ พระองค์ตัดคอมนุษย์เป็นจำนวนมาก จากพ้นกรรมในนรกได้อย่างไร ปรารภเหตุจากการที่เมื่อวานนี้ หลวงพ่อ ได้เล่าถึงว่า พระราชาทรงอาศัยเสียงร้องปริศนา ซึ่งเป็นเสียงของสัตว์นรกที่ร้องสารภาพบาป ดังมาจากโลหะกุมพีนรก ทำให้พระองค์ทรงมีรับสั่ง ให้ทำการฆ่าคนและสัตว์เป็นจำนวนมาก เพื่อบูชายัญแลกกับการได้ชีวิตของพระองค์ แต่ครั้นได้สดับพุทธพยากรณ์แล้ว จึงโล่งโปร่งเบาพระทัย จึงทรงมีรับสั่งใหม่ ให้ปล่อยสัตว์ทั้งหมดจากเครื่องพันธนาการ ให้ได้รับอิสรภาพในทันที ชาวพระนครต่างก็ส่งเสียง แซ่ซ้องสรรเสริญพระนางมัลลิกา ดังกระหึ่มไปทั่วทั้งพระนคร และก็ได้ร่วมกันถวายพระพร ให้พระนางทรงมีพระชนมายุยั่งยืนนาน พระบรมศาสดาปรารภเสียงสาธุการนั้น จึงทรงมีรับสั่งกับภิกษุสาวกว่า พระนางมัลลิกาเป็นผู้มีปัญญา ไม่ใช่ทำให้สัตว์จำนวนมาก พ้นจากความตายในชาตินี้เท่านั้น แม้ภพชาติก่อน พระนางก็อาศัยดวงปัญญาช่วยเหลือพระราชา หนึ่งร้อยหนึ่งพระองค์ให้รอดพ้นจากความตายมาแล้วเช่นกัน แล้วก็ทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล โอรสของพระเจ้าพาราณสี ก็ไปอ้อนวอนเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ว่า ข้าแต่เทวราช ในชมพูทวีปนี้ มีพระราชาหนึ่งร้อยหนึ่งพระองค์ ถ้าข้าพเจ้าได้สืบทอดราชสมบัติจากพระบิดาแล้ว ข้าพเจ้าจักทำพลีกรรมด้วยเลือด ในลำคอของพระราชาและพระอัครมเหสีทั้งหมด เมื่อพระบิดาสวรรคตแล้ว พระองค์ก็ได้ครองราชสมบัติสมประสงค์ จึงคิดที่จะทำพลีกรรมแด่รุกขเทวา แต่ความที่พระองค์เป็นผู้มีเดชมาก จึงสามารถ จับพระราชาทั้งหนึ่งร้อยพระองค์ พร้อมด้วยอัครมเหสีทั้งหลายได้โดยไม่ยาก ทรงละเว้นพระเทวีพระนามว่า ธรรมทินนา ผู้มีพระครรภ์แก่ ซึ่งเป็นพระอัครมเหสี ของพระเจ้าอุคเสน ผู้เป็นพระราชาองค์เล็กกว่าพระราชาทั้งหมด ทรงประสงค์ย้ายพระราชาทั้งหมดสวรรคต โดยการดื่มน้ำเจือยาพิษ จึงให้ราชบุรุษชำระโคนไม้สะอาด เพื่อเตรียมทำพลีกรรม ฝ่ายเทวดาโพธิสัตว์ ไม่รู้เรื่องที่พระราชาบนบานเอาไว้เลย อีกทั้งท่านเป็นเทวดาที่มีจิตเมตตา มีลุกธรรมประจำใจ จึงไม่ประสงค์ จะให้คนไม้เปรอะเปื้อนเลือดของพระราชาจากทั่วชมพูทวีป และรู้ว่าการทำปาณาติบาตเป็นบาปหนัก จึงคิดหาทางแก้ไข ท่านได้ขึ้นไปปรึกษาท้าวสักกเทวราช ท้าวสักกะก็ได้ทรงแนะกุศโลบาย ที่จะให้พระราชาทุกองค์รอดชีวิต จากนั้นจึงเหาะกลับลงมายังโลกมนุษย์ แล้วก็เทวาได้แสดงตนให้พระเจ้าพาราณสีเห็น พร้อมกับขู่ว่า หากท่านต้องการบวงสรวงเราจริงๆต้องไปนำพระนางธรรมทินนาเทวีมาด้วย ถ้าไม่นำมา ตัวเองจะไม่อยู่ที่ต้นไทรใหญ่แห่งนี้ต่อไป พระเจ้าพาราณสี แม้จะไม่ปรารถนา ปลงพระชนพระนางธรรมทินนาเทวี แต่ด้วยความเคารพในรุกขเทวา จึงสั่งให้ราชบุรุษ ไปนำตัวพระนางมาที่บริเวณบูชายัญ พระนางถูกพามาถึงปรำพิธี พระนางได้ถวายบังคมพระสวามีของตนเท่านั้น ทำให้พระเจ้าพาราณสีทรงกริ้วพระเทวีมาก ฝ่ายพระเทวีทูลให้เหตุผลว่า พระราชาพระองค์นี้เป็นสามี ผู้ให้ความเป็นใหญ่แก่หม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ไหว้พระราชาพระองค์นี้และจะไปไหว้ใคร แล้วก็เทวดาเห็นความอาถรรพ์ และการกล่าวถ้อยคำมีเหตุผลของพระนาง จึงกล่าวยกย่องว่า ถูกแล้ว พระเทวีผู้เจริญท่านกล่าวถูกต้องแล้ว แล้วก็บูชาพระเทวีด้วยดอกไม้กำมือหนึ่ง พระราชาตรัสถามว่า ถ้าเธอไม่ไหว้เรา ทำไมจึงไม่ไหว้เทวดาผู้มีอานุภาพมาก ผู้ให้สิริแห่งความเป็นพระราชาเล่า พระเทวีทูลว่า ข้าแต่มหาราช พระองค์ทรงมีบุญญาธิการในอดีต จึงจับพระราชาได้หมด ไม่ใช่เทวดาจะมาถวาย เทวดากล่าวยกย่องว่าถูกแล้วพระเทวีผู้เจริญ ท่านกล่าวถูกแล้ว เวลาก็บูชาด้วยดอกไม้ทิพย์อีกหนึ่งกำมือ พระเทวีทูลอีกว่า พระองค์ตรัสว่าเทวดาจับพระราชา ทั่วชมพูทวีปมาให้ บัดนี้ต้นไม้ถูกไฟไหม้ แล้วทำไมเทวดาดับไฟเองไม่ได้เล่า แล้วก็ทรงชี้พระหัตถ์ไปที่ต้นไม้ ซึ่งกำลังถูกไฟไหม้ พระราชาทรงเห็นเช่นนั้น จึงรีบรับสั่งให้ราชบุรุษดับไฟเป็นการด่วน ฝ่ายเทวดาก็ยกย่องพระนาง โดยการดอกไม้ที่บูชาเหมือนเดิม ขณะที่พระเทวียืนตรัสอยู่นั้น พระนางทั้งทรงกันแสงทั้งทรงประสวร พระราชาจึงตรัสถามสาเหตุที่พระนางแสดงการเช่นนั้น แต่พระนางได้ทูลปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนเสียสติ ไม่ได้เป็นบ้า แต่เพราะระลึกชาติในอดีตได้ว่า พระนางเคยเป็นกุลธิดาอยู่ในตระกูลสามี เห็นแขกของสามีมาเยี่ยม จึงจัดหาข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงแขก บังเอิญว่าวันนั้น เป็นวันพระ ที่ตลาดไม่มีเนื้อขาย ด้วยความรักที่อยากเอาใจสามี จึงลงมือฆ่าแม่แพะที่นอนอยู่บนหลังบ้าน และนำมาปรุงเป็นอาหารเลี้ยงแขก แต่วิบากกรรมที่ฆ่าแพะตัวเดียว ทำให้พระนางต้องหมกไหม้ในนรกเป็นเวลายาวนาน วิบากกรรมที่เหลือทำให้ถูกตัดศีรษะหลายครั้ง เท่ากับจำนวนขนแพะ องค์สมเด็จโทษพระราชา มีประมาณเท่านี้ อะไรจะพ้นจากทุกข์ หม่อมฉัน ระลึกถึงทุกข์อันใหญ่หลวงของพระองค์ จึงร้องไห้ จากนั้นตรัสพระคาถานี้ว่า หม่อมฉันตัดคอแม่แพะตัวเดียว ไหม้อยู่ในนรกโดยการนับขนแพะ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นกษัตริย์ พระองค์จะตัดคอมนุษย์เป็นอันมาก ผลของกรรมจะเป็นอย่างไร พระราชาตรัสถามต่อว่า แล้วเธอหัวเราะทำไมล่ะ พระเทวีทูลว่า ข้าแต่มหาราช หม่อมฉันยินดีว่า บัดนี้เราพ้นจากทุกข์นั้นแล้วจึงหัวเราะ แม้เทวดากล่าวยกย่องพระเทวีว่า พูดถูกต้องแล้ว และบูชาด้วยดอกไม้ทิพย์อีกเหมือนเดิม พระราชาทรงดำริว่า กรรมที่เรากำลังทำนี้เป็นบาปหนัก ขณะพระเทวีได้ฆ่าแม่แพะตัวเดียว ยังหมกไหม้ในนรกยาวนาน เศษกรรมยังตามส่งให้ถูกตัดศีรษะ โดยการนับขนแม่แพะ แล้วเราฆ่าคนมากมาย จะถึงความสวัสดีเมื่อไร แล้วก็ทรงปล่อยพระราชาทั้งหมด จากนั้นถวายบังคมพระราชาที่แก่กว่า ทรงประคองชรีต่อพระราชาที่หนุ่มกว่า เพื่อขอขมาต่อพระราชาทั้งหมด แล้วทรงส่งกลับไปสู่พระนครของตนอย่างเดิม พระบรมศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถึงในกาลก่อน พระนางมัลลิกาสายปัญญาของตน ได้ประทานชีวิตแก่มหาชนเหมือนกัน แล้วทรงประชุมเรื่องในอดีตว่า พระเจ้าพาราณสีในกาลนั้น ได้เป็นพระเจ้าปเสนทิโกศล พระนางธรรมทินนาเทวี เป็นพระนางมัลลิกา โลกเทวดาคือเราตถาคตเอง จากนั้นทรงแสดงธรรมต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลายชื่อว่าปาณาติบาตเป็นโทษ ไม่สมควรที่บุคคลจะพึงกระทำ เพราะว่าบุคคลผู้ฆ่าสัตว์เป็นปกติ ย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน สัตว์ทั้งหลายพึงรู้อย่างนี้ว่า ชาติสมภพนี้เป็นทุกข์ สัตว์ไม่พึงฆ่าสัตว์ เพราะว่าผู้ฆ่าสัตว์เป็นปกติ ย่อมเศร้าโศก เพราะฉะนั้น พอเราได้รับทราบถึงทุกข์และโทษมหันต์ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตหลังความตายแล้ว ก็อย่าได้เห็นแก่ความสุขเพียงเล็กน้อย และไปก่อบาปอกุศลกรรมกันนะจ๊ะ บาปอกุศลแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถส่งผลร้าย ให้ได้รับความทุกข์ทรมานข้ามชาติ ให้ลูกๆทุกคน ดำรงมั่นในศีลธรรม ไม่ไปก่อบาปสร้างเวรกรรมใดๆเพราะจะทำให้ชีวิตในสังสารวัฏตกต่ำ ขอให้มันสั่งสมบุญ ทั้งทานศีลภาวนา และชีวิตหลังความตาย จะได้มีสุคติเป็นที่ไป และมีชีวิตที่สูงส่ง เป็นชีวิตที่มุ่งตรงหนทางพระนิพพานกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ที่สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์